และใน อี พี นี้นะครับเราจะพาไปดูปัญหาของรถยนต์ Ford และ Mazda นะครับในช่วงปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด นะครับ อาการคือไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับแล้วก็เร่งได้ที่ สองพัน รอบต่อนาทีเท่านั้นเองครับ ระยะไมล์คันนี้ สองแสนสองหมื่น โดยประมาณนะครับก็ถือว่าเจอปัญหาแล้วนะครับ
เคสในวันนี้นะครับ Ford Everest สองจุดห้า นะครับ มีปัญหาเรื่องไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ตอนนี้เราดับเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับ แล้วลองสตาร์ทใหม่ ไฟเครื่องยนต์ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามีโค้ดค้างอยู่นะครับ ตอนนี้ที่เราเจอโค้ดอยู่มีอยู่สองโค้ดนะครับ ก็คือ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์หก กับ พี สองสองสองเจ็ด นะครับ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์หก เนี่ยนะครับ Manifold Absolute Pressure Barometric Pressure Circuit Range Performance นะครับ อันนี้นะครับบ่งบอกถึงมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ จากตัวการวัดนะครับ วงจรนะครับ วงจรที่ใช้การควบคุมการวัดนะครับ แรงดันท่อไอดีนะครับ แล้วก็แรงดันบรรยากาศนะครับ ส่วน พี สองสองสองเจ็ด เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเป็น Barometric Pressure Circuit Range นะครับ Performance หมายความว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับวงจรนะครับของตัวการวัดแรงดันบรรยากาศนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสองโค้ดนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ศูนย์หนึ่งศูนย์หก หรือ พี สองสองสองเจ็ด เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นกับ Ford Ranger นะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ ที่เป็นเครื่องยนต์ Duratorq นะครับ สองจุดห้า สามจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ มักจะเกิดจากตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ที่อยู่บริเวณท่อร่วม ไอ ดี นะครับ จะทำการตรวจวัด จะทำการตรวจวัดแรงดันนะครับที่บริเวณท่อ ไอ ดี เมื่อผ่านการใช้งานนะครับเซ็นเซอร์จะเกิดการเสื่อมสภาพแล้วก็เกิดการขาดวงจรทำให้เกิดไฟโชว์ขึ้นนะครับซึ่งไฟโชว์นะครับก็จะทำให้เครื่องยนต์นะครับถูกปรับเข้าสู่ safe mode ครับเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับเพราะว่า อี ซี ยู ไม่สามารถรับรู้ค่าแรงดันทั้งแรงดันท่อร่วม ไอ ดี และแรงดันบรรยากาศณตอนนั้นได้ก็เลยปรับเข้าสู่ safe mode นะครับเพื่อให้ขับรถเข้าศูนย์บริการได้นะครับจะเร่งได้แค่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบโดยประมาณนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการตรวจเช็คแก้ไขครับสำหรับอาการนี้นะครับเราจะทำการตรวจเช็คที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นของบอสนะฮะแบบนี้นะครับ Made in เยอรมนีนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัววัดแรงดันนะครับ ในท่อร่วม ไอ ดี ครับจะวัดแรงดันนะครับนี่ครับ แล้วก็ส่งสัญญาณนะครับ เป็นการส่งแรงเคลื่อนไฟฟ้าไปให้กล่อง อี ซี ยู นะครับ รับรู้ว่าขณะนี้ค่าแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี มากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นไปตามการทำงาน แค่ไหนนะครับ เพื่อจะให้ อี ซี ยู สั่งประมวลผลนะครับ การฉีดจ่ายเชื้อเพลิงหรือการ save เครื่องยนต์นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่ามันเสียหายนะครับ ตัวไฟตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเกิดการละลายนะครับ เกิดการละลาย เพราะตัวนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมิด้วยนะครับ เกิดการละลายเสียหาย แล้วก็ไม่สามารถส่งข้อมูลไปให้ อี ซี ยู ได้ก็เข้าสู่ safe mode ครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนตัวนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราถอดเซ็นเซอร์มาดูนะครับ เป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า โอ้โห นี่ฮะ ปลายเซ็นเซอร์ กุดไปแล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะปลายเซ็นเซอร์ก็จะมีตัวเสื้อนะครับ ที่คอยกั้น นะครับ ตอนนี้มันละลายหายไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับ ระหว่างของใหม่กับของเก่า อ่ะ นี่ฮะ ระหว่างของใหม่กับของเก่านะเราวางเทียบกันชัดเจนนะฮะ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์แบบเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวเสื้อนะครับ ที่คอยกั้นเอาไว้นะครับ อันนี้คือมันกุดหายไปแล้วนะ คือกุดอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยคลาสสิกกุดอย่างเดียวไม่มีปัญหานะครับ แต่ตัวที่เสียหายคือโครงสร้างของตัวเซ็นเซอร์ มันขาดวงจรไปแล้วครับ มันก็เลยทำให้ไฟโชว์นะครับ พอไฟโชว์ปุ๊บใน อี ซี ยู ก็สั่งเข้า safe mode เลยครับ เพราะป้องกันความเสียหายนะฮะ เดี๋ยวเราลองเทียบกันดูชัดเจนนะฮะ แบบนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วทำการลบไฟโชว์แล้วออกทดสอบกันครับว่าอาการจะหายไหมสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะครับ วัดแรงดัน ท่อ ไอ ดี แล้วก็อุณหภูมินะครับ ไอ ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ
หลังจากที่เปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปอาการดีขึ้นไหมครับพี่
ดีขึ้นครับ รู้สึกว่ารถมันไม่ค่อยหน่วงๆแล้ว ไฟโชว์ก็หายแล้วครับ
เร่งปื๊ดเลยใช่ไหมครับพี่
เร่งเปิดเลยครับ
โอเคอืม โอเค
โอเค กลับบ้านได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า สี่ เก้า หก เก้า ห้า ขอบคุณ The Garage Master นะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ โปรดติดตามครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. Yeah. All right. I'll see you there.